ค่ะก็ขอสวัสดีเด็กๆนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองทุกๆคนนะคะ วันนี้เด็กๆก็มาเจอกับคุณครูบุญเรืองไหมทองหรือว่าคุณครูแจ้วนะคะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เราจะเรียนรู้กันในหน่วยของผู้นำพอเพียง ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนกันนั้นมีทั้งหมด ห้า เรื่องนะคะเด็กๆ นั่นก็คือเรื่องที่หนึ่งนะคะ ความพอประมาณ เรื่องที่สอง ความมีเหตุผล เรื่องที่สาม ความรอบรู้ เรื่องที่สี่ ความมีภูมิคุ้มกันที่ดี และเรื่องที่ห้านะคะ ก็คือเรื่องของคุณธรรมความดีค่ะสำหรับวันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะคะ เป็นวันแรกเลย เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของความพอประมาณ แต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้กันนั้น เดี๋ยวครูจะพาเด็กๆไปฟังนิทานกันก่อนไปเลยค่ะ
แม่จ๋าของฉันนั้นแสนดี แม่ดูแลเอาใจใส่น้องชายเสมอ แม่ทำสิ่งดีๆให้น้องทุกวัน ฉันรักแม่ ฉันรักน้อง เรารักกันนะ แม่จ๋าดูแลเอาใจใส่พ่อเสมอ แม่ทำสิ่งดีๆให้พ่อทุกวัน เรารักกันนะ แม่จ๋าเตรียมชุดทำงานให้พ่อเสมอ แม่จ๋าทำสิ่งดีๆให้พ่อทุกวัน เรารักกันนะ พ่อจ๋าของฉันนั้นแสนดี พ่อไปทำงานและไปส่งฉันที่โรงเรียนเสมอ พ่อจุ๊บ bye bye ทุกคนก่อนไปทำงานทุกวัน เรารักกันนะ ตอนเย็นพ่อกลับบ้านตรงเวลาเสมอ พ่อซื้อของมาฝากแม่ พ่อทำสิ่งดีๆให้แม่ทุกวัน เรารักกันนะ วันหยุดพ่อจะเข้าครัวช่วยแม่ทำกับข้าวเสมอ พ่อทำสิ่งดีๆให้แม่ทุกวัน เฮ้อ แต่บางครั้งก็เกือบแย่ไป เรารักกันนะ พ่อช่วยแม่ซักผ้าเสมอ พ่อทำสิ่งดีๆให้แม่ทุกวัน เฮ้อ แต่บางครั้งก็เกือบแย่ไป เรารักกันนะ บางทีพ่อก็เป็นช่างไฟที่เก่งมาก พ่อทำสิ่งดีๆเพื่อพวกเราทุกคน เรารักกันนะ บางทีพ่อก็เป็นช่างไม้ที่เก่งมาก พ่อทำสิ่งดีๆเพื่อพวกเราทุกคน เรารักกันนะ บางทีพ่อก็เป็นชาวสวนที่เก่งมาก พ่อปลูกพืชผักเยอะแยะเพื่อพวกเราทุกคน เรารักกันนะ ฉันช่วยแม่กับพ่อเลี้ยงน้องเสมอ ฉันทำสิ่งดีๆให้พ่อและแม่ทุกวัน เรารักกันนะ พ่อพาแม่ไปซื้อของเสมอ พวกเราดีใจที่ได้ไปด้วยกัน เอ๊ะ พ่อไปไหนนะ ได้ของตั้งเยอะแยะ เรากลับบ้านกันเถอะ สัปดาห์ต่อมา พ่อให้ของขวัญแม่ ที่แท้ วันนั้นพ่อแอบไปซื้อของขวัญให้แม่นี่เอง เรารักกันนะ แม่ก็มีของขวัญให้พ่อด้วยนะ เรารักกันนะ โอ้โห พ่อกับแม่ก็มีของขวัญให้ฉันด้วย ฉันรักพ่อ ฉันรักแม่ ฉันรักน้อง เรารักกันนะ
หลังจากที่เด็กๆนะคะได้ฟังนิทานกันไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าในครอบครัวนั้นเราเป็นยังไงคะลูกเรารักกันนะคะ แต่ละคนต่างก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ที่เราจะเรียนกันนั่นก็คือเรื่องของความพอประมาณ ความพอประมาณนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ ความประมาณนั้นก็คือการที่เรานะคะคิดจะทำอะไรหรือจะซื้ออะไรหรือจะทำยังไงนะคะ นั่นก็คือให้เราทำด้วยความพอประมาณก็คือความพอดีนั่นเองนะคะ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเด็กๆมีของเล่นเยอะอยู่แล้ว เวลาไปตลาดเด็กๆซื้อของเล่นเพิ่มไหม ไม่เพิ่มแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเราก็จะต้องเก็บเงินไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ให้เงินเรามาแล้วเราใช้ไม่หมด เราก็สามารถนำไปหยอดในกระปุกออมสินได้ แต่เราจะต้องไม่กวนคุณพ่อคุณแม่ซื้อของเล่นเพิ่มเลยนะลูกนะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ เอ่อใกล้จะถึงฤดูการปิดกรีดยางกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นรายได้ของคุณพ่อคุณแม่นั้นก็จะลดลง เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องไม่ดื้อไม่ซนและก็ไม่กวนซื้อของเล่นเพิ่มนะคะ ก็ถือเป็นความพอประมาณอย่างหนึ่ง และก็อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเวลาเรารับประทานอาหารเราก็ต้องกินให้หมด เราก็ต้องตักแต่น้อยๆ อย่ากินให้เหลือ ถ้าเราคิดว่าเอ่อเรากินแค่นี้แล้วเราอิ่มแล้ว เราก็ตักน้อยๆนะคะ แล้วก็กินข้าวให้หมดจานด้วยนะลูกนะ เวลาเล่นของเล่นก็เหมือนกัน เราก็ต้องเก็บให้เรียบร้อย เราก็จะสามารถเก็บของเล่นนั้นไว้เล่นได้นานๆสำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์ที่ครูจะให้เด็กๆทำในวันนี้นั่นก็คือการพับสีน้ำตามจินตนาการนะคะ เด็กๆทุกคนนั้นทำเป็นแล้วนะลูกนะ แต่คุณครูทบทวนให้นิดนึง นั่นก็คือให้เด็กเอาสีอะไรไปละลายน้ำคะ เอาสีน้ำไปละลายน้ำใช่ไหมคะ และแล้วเราก็วางกระดาษในแนวพื้นราบแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็หยดสีน้ำลงไปใช่ไหมลูก พอหยดเสร็จเราทำยังไงคะ เราก็พับกระดาษ พอพับเสร็จเราก็คลี่ออกดูนะคะ มันก็จะเป็นภาพการพับสีน้ำตามจินตนาการ กิจกรรมลากเส้นตามรอยประของวันนี้นะคะ จะเป็นการลากเส้นตามรอยประตัวถอถุงเด็กว่าตามครูนะคะ ถอถุงค่ะ ถอถุงค่ะ วิธีการเขียนถอถุงนะคะ ให้เรานะคะใช้ดินสอนะคะม้วนหัว พาขึ้นข้างบนทำปากแหลมๆแล้วก็หมุนแล้วก็พาลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เขียนถอถุงสองบรรทัดนี้ด้วยให้เสร็จนะคะ จากนั้นเราก็ระบายสีภาพถุงตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ถุงมีไว้สำหรับใส่ของนะคะ เด็กๆจะระบายสีภาพเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลย ระบายสีเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปกลับมาให้ครูดูด้วยนะคะ